อล่าสุดเห็นในรายการพี่นัทแบบว่า รายการรายการที่ที่คุณแอน
รายการกับพี่แอนเหรอ อ๋อค่ะค่ะ
บอกว่าพี่นัทพูดเอาไว้เรื่องความรักแบบดีมากคุณแม่
ครับ
ว่าทุกวันนี้เราไม่ได้จำกัดแล้วว่า คนที่เข้ามาต้องอายุเท่าไหร่
เออเก่ง
จะน้อยจะมากได้หมดเลย
ยังไงครับยังไงครับกับเรื่องนี้
ยังไงอะแม่
มีคนต่อแถวแล้วค่ะคุณแม่ตอน
จริงเหรอ
เออ
นี้ใช่
ใครต่อแถวแล้วยังไม่เห็นมีเลยมี
นี่ไง
ไม่ต่อแถวเชียร์พี่นัทครับ
เชียร์ให้พี่นัท
มีแฟน
ก็ก็ตามนั้นเลยค่ะจริงๆมันไม่อย่างที่บอกอะค่ะเราเราไม่ได้ปิดตัวเองไม่ได้ปิดกั้นนะว่าจริงๆเป็นเรื่องของนะว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องของอายุ
ค่ะ ค่ะ อายุอืม
หรือวัยอะไรอย่างที่ที่บอกในรายการเลยนะว่าจริงๆมันอยู่ที่ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร
อืม อืม
แล้วก็เข้ากันได้ไหม
อืม
แล้วคบกันมันต้องไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆว่าความรักอะมันไม่มีไม่มีสูตรสำเร็จอะไรอะค่ะ
อืม อ่า
ถ้ามันเจอแล้วมันคลิกมันใช่มันต้องใช้แบบสัญชาตญาณความรู้สึก
อืม
เรื่องมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณมันเป็นเรื่องอะไรอีกหลายๆอย่างที่มันไม่ใช่แค่แบบภายนอกผิวเผินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าอันนี้ขอออกตัวว่าไม่ต้องไม่ใช่ถึงขนาดรุ่นแบบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ไม่ใช่นะคะคือแบบว่าเออสามสิบอัพไปอะไรอย่างเงี้ยขอขอขอระบุนิดนึง <laughs> ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่าอุ้ยน้องนัทอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ อันนั้นมันก็จะเยอะไปสำหรับ
ระบุระบุว่า
เออใช่อันนั้นอันนั้นก็ระบุ
เป็นเด็กที่เกินยี่สิบขึ้นไปแล้ว
ขอให้
ขอเด็กที่เกินสามสิบ
สามสิบสามสิบขึ้นไปแล้ว
สามสิบดีกว่าค่ะ สามสิบดีกว่ามันยังดูแบบเออไม่ไม่ไม่ตกใจเท่าไหร่ <laughs> หมายถึงทั้งเขาและเราและคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าเป็นแนวแบบแกปอายุมันอาจจะทำให้ภาษาหรือการคุยกันการจูนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่คือจริงๆเอาจริงนะนัทก็เห็นหลายๆคู่ที่ที่เขาก็มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีประเด็นอะไรอะอย่างแบบ
อืม
มีพี่ชอตเป็นไอดอลนะคะ <laughs> หมายถึงว่ายกตัวอย่างเฉยๆอะไรเงี้ยหรือ
ใช่ ใช่ใช่
จะเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้คือเราไม่ได้บอกหรอกค่ะว่าจะต้องแบบใดแต่แค่กำลังจะบอกว่า
ใช่จริงๆอืม
เอออย่าอย่ามองเรื่องอายุเป็นเรื่องเรื่องประเด็นเลยค่ะใช่เพราะว่านะว่าตอนนี้นะว่าทุกๆคนน่ะน่าจะ
จำกัดอืม
เรียนรู้กันไปด้วยกันอยู่แล้วทั้งเพศทั้งวัยทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยัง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 ยืนยันว่ายังยังเป็นผู้ชายชอบผู้ชาย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดอีก
รีบตอบเลยกำลังจะถามอยู่เลย
รู้ว่าจะถาม
โอเค
ที่นางคิดว่าคนนั้นอาจจะเข้าใจว่าเออตอนนี้เราเปิดกว้างแบบ
เราเปิดกว้างว่าไม่ไม่
ได้หลายหลาย
ใช่ใช่อะ
จำกัดเพศอะไรเงี้ย
คือมีอะค่ะมีมีน้องๆหลายคนก็จะแบบให้จิ้นหลายคนแบบจิ้
อ่า
เออ
นมีแอนมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันน่ารักนะดีแล้วก็แบบดูเขามีความสุขกันดีอะแล้วนั่นว่ามันก็น่ารักอะแต่ว่าด้วยความเป็นเพื่อนเราเราก็เราก็จิ้นแบบนี้แหละนะมันก็
อ่า อ่า อ่า
เออ
forever แบบเพื่อนกันตลอดกาลแบบนี้
ขอเป็นจิ้นมากกว่า
เป็นจิ้นเป็นเออแบบ
ขอเป็นจิ้น
เออแต่ถ้าเกิดรักก็ขอเป็นแบบ
ถ้าความรักมันอีกแบบนึงความรักที่มันจะต้องแบบ
ถ้าความ
just เป็นเหมือน partner กันนะนัทว่าไม่ไม่ได้บอกว่าโอ้ต้องเป็นคู่รักแบบหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตอนนี้มันต้องการคนที่เป็นเพื่อนอยู่กันไปแบบมีความสุขไม่ไม่จำกัดอะไรมากมายแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความแบบ
อ่า
ความ ความเข้ากันได้หลายๆอย่าง
มีคนมาส่งใบสมัครเยอะยังครับพี่
ต่อคิวอ่ะ
ยัง
มีบ้างไหม
ยัง ยังไม่มีค่ะ
จริงปะเนี่ยพี่นัทโกหก
ยังไม่มีใครแบบ ยังไม่มีคนเคยเรียกว่ายังไม่ได้เข้ามาทำให้ให้รู้สึกว่ามา
อ๋อ
อ่า
อ่าแต่ว่าเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้เราก็
อ่า
ปล่อยจอยๆคือแบบ รอแบบไม่รออย่างที่บอกคือแบบอืมเราเหมือนไม่ไม่ได้
รอแบบไม่รอ
แต่ความรู้สึกลึกๆมันเรารู้ว่ามัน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 น่าจะมีอ่ะมันมันมีคนคนนั้นอ่ะในความรู้สึกนั้นอ่ะ
อืมอืม
เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเปล่าเปลี่ยวว้าเหวหรือโหยหา
อ่า
อ่า
มันมันไม่ได้อยู่ในฟีลแบบเปล่าเปลี่ยวและโหยหาแต่อยู่แบบว่ารู้สึกว่ามันมีมีมวลอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามัน
อ่า
มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเรารู้สึกว่ามันมีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้า
อ่า อ่า
อีกอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียวมันเป็นเรื่องอื่นๆอีก
อืม
เรารู้สึก energy ตอนนี้เราเราโอเคอ่ะ
อ่าแต่เรียกว่าถ้ามัน
เพื่อนๆนะครับแนะนำไหม
เชียร์ไหมคะมีคนแบบจับ
เชียร์เออ
เชียร์ให้แบบ
คู่ให้หรือเปล่า
ให้มีความรักเป็นสีชมพูเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแอนนั่นแหละเขาก็จะแบบเอ้ยเชียร์นะอยากให้เพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมาหลายๆคนที่รู้จักนะเขาก็เขาก็คงอยากแต่ว่า
เชียร์อ่า
เราก็ยังยังไม่มีที่เขาเข้ามาไงคือ
ครับ
ไม่เข้ามาไง
อืม
เราก็
เลยเหรอ
แต่เราก็ไม่ได้จะไปหาไงเพราะว่าเราก็คิดว่า
อ่า
เรายังเชื่อในความรู้สึกว่าถ้าเขาพร้อม เขาก็คงเข้ามาแหละอ่าบางคนเขาอาจจะยังแบบไม่พร้อมหรือเปล่าก็ยังไม่ต้องเข้ามาก็ดีแล้วไปหมายถึงว่าไปจัดการความคิดตัวเองอะไรให้มันตกผลึกใดๆก่อนนัทว่าคนน่ะเมื่อถึงเวลามันจะถูกจัดสรรมาเองนัทว่ารวมทั้งตัวนัทด้วยเพราะถ้าเกิดเราเจอใครที่แบบบางคนเข้ามาอาจจะไม่ใช่ไม่ตรงก็เป็นเพื่อน
อืม อืม อ่า อ่า
แต่บางคนเขาอาจจะรอเวลาที่แบบเออเขาพร้อมก็มาอันนี้ก็ก็ไม่ได้ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองแต่ว่า ก็ไม่ได้ไม่ได้รีบร้อนอะไร
ไม่ได้รีบ
แต่ถ้าถามว่า
ไม่ปิดอะไรก็ไม่รีบหรอก
เออไม่มีก็ดีมีมีก็ได
มีก็ดี
อ่
้เออ
เออ
าแต่แต่ถ้าใครที่จะเข้ามาคือ
มี มีมีก็ดี
energy คือพี่นัทสัมผัสได้ไหมคะถ้าเขาจะเข้ามาแบบในเวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
สัมผัสได้นะพี่นัทเชื่อว่าพี่นัทรู้ว่า
สัมผัสได้ อ่า
เราจะรู้แหละนัทว่าไม่ว่าใครอ่ะคงมีสัญชาตญาณของตัวเองนะว่า
อืม อืมคนนี้จีบหรือเปล่า
คนนี้เข้ามาแล้วรู้สึกยังไงแล้วเรารู้สึกกับเขาแบบเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีความรักมันไม่ต้อง
อ่า อืม
มันไม่มีเวลา
อืม
มันไม่มีทำทำลายอะไรใดๆเวลามันเกิดมันเกิดเลยใช่
อ่า อืม
รู้กันดีนี่ น่าจะน่าจะรู้รู้กัน
พี่ตรงนี้โสดเลย
เอาเหรอ
อากองบอกว่า
ไม่โสดมันก็ดีไปแบบ
ความรักไม่ต้องการเวลา
อ่า
นึง ความรักไม่ต้องการเวลาจริงๆเวลามันไม่มีจริงหรอก
เออ
อ่า เพราะมันเป็น timeless
หนึ่งและหนึ่งมีนและ
หนึ่งมีเวลาไม่มีจริงนะคะในเรื่องความรัก
เออ
ใช่
เพราะความรักเวลาไม่มีจริงเขียนเลย
เออ
เอ
ไอ้เกีย
อ
เขียนเลยชอบเป็นคำคมมาก
เขียนเลยเขียนเลย
ก็คือ
ก็คือ
เมื่อไหร่เมื่อนั้น
เมื่อไหร่เมื่อนั้น
เมื่อไหร่เมื่อนั้นใช่รอแบบไม่รอ
รอแบบไม่รอเปิดกว้าง open
เศร้าเหรอพี่นะ
ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่าเศร้าตัวเอง
เศร้า ใครเศร้าไม่ต้องเศร้า จริงๆอ่ะคนคนที่โสดน่ะ ก็มีข้อดีนะ
อ่า
มันคือมีอิสระ
อ่า
มันมันเหมือนกับว่าแล้วเรายังมีโอกาสด้วยซ้ำการที่เรามีแกลบในช่วงที่เราแบบเออว่างๆอ่ะเราได้มีเวลาแบบได้ให้อะไรกับตัวเองจริงๆอ่ะแล้วเออได้ให้รางวัลกับตัวเองได้ทำอะไรที่เราชอบแล้วพอมันมีอีกคนนึงมามันจะเป็นสนุกอีกแบบนึง <laughs> อันนี้แบบสนุกกับตัวเองไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะก็เคยพูดเหมือนเดิมยังเรื่องเดิมว่าพอเรารักตัวเองอ่ะ พอเรารักตัวเองมากๆหรือเรารู้สึกว่าเออเราให้คุณค่ากับตัวเราเองอ่ะสุดท้ายอ่ะไม่มีใครรักเราแต่เรารักตัวเองอ่ะโอ้อันนี้ก็
อ่า
the best แล้วอ่ะมันอย่างน้อยมันมันมีคนหนึ่งที่มันแบบรักเราแล้วมันอยู่กับเราตลอดเนี่ย
โอ้ย
เห็นไหมดีจะตายดีจะตาย
คืนนี้เที่ยวเลย คืนนี้เที่ยวเลย
คืนนี้
คืนนี้เที่ยวเลย
ขอบคุณครับพี่นัท
กี่ดิ้งกี่ดิ้ง
พี่จะบ้าเหรอ
ขอบคุณนะคะ
จะบ้าเหรอว่ากี่ดิ้งกี่ดื่มแล้วไม่ซื้อ
ไม่แต่ว่าเราต้องดื่มของเราไงเรากิน
อ๋อ โอเค
ไปเที่ยวแล้วไม่ดื่มหรอไม่ดื่มสักแก้วหรอไม่เฉยๆไม่ได้
คือ
พี่นัทต้องมีนะ